ชนัยอ้อมนอกนะครับ คุณพ่อผู้ช่วยจิตตาธิการชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรี ในนามของอาจารย์เชษฐ์และคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรีนะครับ ประการแรกเลยต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้ายานบอสโกปัญญากิจเจริญนะครับ ประมุขสังฆมณฑลราชบุรีบิดาที่รักยิ่งของเราที่ได้ กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีบูชาขอบพระคุณในวันนี้นะครับ และนอกจากนั้นพระคุณเจ้าก็จะได้กรุณา ให้เวลาในการพบปะและก็แบ่งปันนะครับ พูดคุยให้ข้อคิดกับเรานะครับ ใน ฉัน พ่อลูกนะครับ ในชุมพาบาลและก็ลูกแกะนะครับ ซึ่งก็จะขออนุญาตกลับเรียนข้อมูลเบื้องต้นนะครับให้พระคุณเจ้าได้ ทราบสำหรับการ โครงการอบรมฟื้นฟูจิตใจประจำปี 2022 ของชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑล ในปีนี้นะครับ ก็มีคณะกรรมการนะครับจาก วัดต่างๆนะครับ รวม 13 วัดนะครับ ลงชื่อเข้าร่วมอบรมฟื้นฟูจิตใจ รวมจำนวน 45 ท่านนะครับ แล้วก็ มี กำหนดการที่เราจะได้ ร่วมอบรมฟื้นฟูจิตใจกันนะครับ เริ่มจากพิธีบูชาขอบพระคุณ นะครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากพระคุณเจ้าเป็นประธาน การแบ่งปันพบปะพูดคุยนะครับ โดยพระคุณเจ้านะครับ ต่อจากนั้น เราก็จะพักรับประทานอาหารว่างในเวลา 10:30 น.นะครับ เวลา 11 นาฬิกาก็จะเป็นการแบ่งปันความรู้ในหัวข้อผู้สูงวัย เป็นพระพรแห่งพระศาสนาจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน โดยคุณพ่อไพศาลยอแซฟได้กรุณาให้เกียรติเป็นวิทยากรนะครับ จากนั้นเราจะพักรับประทานอาหารกลางวันนะครับ เวลา 13:15 น.ก็จะเป็นกิจกรรมผู้สูงวัย ห่วงใยกันและกันก้าวเดินไปด้วยกัน โดยคุณพ่อสารวินพัฒน์ศรีเรืองจิตตาธิการและทีมงานสังคมพัฒนาของสังฆมณฑลราชบุรีนะครับ จากนั้นก็จะปิดการอบรมฟื้นฟูจิตใจโดยคุณพ่อจิตตาธิการในเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับ ซึ่งการอบรมฟื้นฟู จิตใจประจำปีนี้เราก็จัดขึ้นนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอยู่ 2 ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกก็คือเรามาร่วมชุมนุมเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อเพิ่มพูนความเชื่อ ความรักนะครับ ภายใต้หัวข้อผู้สูงวัย ราชบุรีไม่ทิ้งกันก้าวเดินไปด้วยกัน ในข้อที่ 2 เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ในการที่จะรับฟัง เพื่อแบ่งปัน เรียนรู้ไตร่ตรองวิเคราะห์ สร้างความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีเพื่อ การก้าวเดินไปด้วยกันในการมีส่วนร่วมในการทำภารกิจของ พระศาสนจักรนะครับ ประการที่ 3 ก็เป็นการขับเคลื่อนแผนงานของชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรีให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่เราได้ดำเนินการตามแผนงานไว้นะครับ ในโอกาสนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับผม ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพระคุณเจ้า ได้พบปะแบ่งปันให้ข้อคิดและเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมการชมรมผู้สูงวัยในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญพระคุณเจ้าครับ คุณเจ้าจะนั่งที่
ขอสวัสดี หลวงพ่อจิตาธิการ ผู้ช่วยจิตาธิการ หลวงพ่อไพศาลปีเตอร์ แล้วก็ คณะกรรมการ ชมรมผู้สูงวัยและ บรรดาสมาชิกของชมรม สังฆมณฑลราชบุรีที่รักนะครับ ตามที่พ่อได้กล่าวในบทเทศน์นะฮะ ว่า ก็ดีใจที่ได้รับเกียรติให้มาอยู่ท่ามกลางพวกเรา ในฐานะที่ ถ้าตามตัวเลขของอายุแล้วก็ ถือว่าเป็นผู้สูงวัยสมบูรณ์แบบนะฮะเพราะว่า 73 แล้ว <laughs> เกินวัย เกินขีดนะฮะ เกินขีดแล้วนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นผู้สูงวัยที่ สมบูรณ์นะฮะ ที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ที่สองก็เห็นว่าหัวข้อในการ ฟื้นฟูจิตใจนี่ก็เป็นหัวข้อที่เรียกว่า เป็นหัวข้อที่พระศาสนจักรเน้นนะฮะ ถ้าพระศาสนจักรเน้นแล้วก็ถือว่าถูกนะฮะ ถือว่าดีแล้วก็เหมาะสมนะฮะ ในยุคปัจจุบันนี้และอนาคตด้วยนะครับ ที่บอกว่าอะไรผู้สูงวัย
ราชบุรีไม่ทิ้งกัน
ราชบุรีไม่ทิ้งกัน
ก้าวเดินไปด้วย
ก้าวเดินไปด้วยกันนะ เน้นคำว่าไม่ทิ้ง เพราะว่ากลัวจะทิ้ง <laughs> ผู้สูงวัยนี่กลัวอย่างกลัวจะทิ้ง <laughs> แล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันนี่ก็เป็นศัพท์ที่พระสันตะปามอบให้นะ ต้องไปด้วยกัน พระสังฆราช พระสงฆ์นักบวช ฆราวาส แม้กระทั่งพี่น้องต่างศาสนา เราต้องก้าวไปด้วยกัน แล้วแม้กระทั่ง เรียกว่า ต้นไม้ใบหญ้า ภูเขาแม่น้ำลำธารทั้งหมดเนี่ยเราต้องไปด้วยกันนะ ไม่ทอดทิ้งใครไว้นะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่มีประวัติศาสตร์ แห่งความเชื่ออันน่างดงามมากที่สุดในสังฆมณฑลของเรา ขณะ ที่ว่าสหพันธ์สังฆราชของเอเชียเนี่ยเลือกเอาสถานที่นี้เป็นสถานที่หนึ่งที่เขาจะได้มาจาริกแสวงบุญนะฮะเพราะว่าที่นี่เป็นที่ให้กำเนิดกับบุคลากรที่สำคัญของพระศาสนจักรท่านบุญราศีถึงสองท่านนิโคลัสและท่านศรีปอง แล้วยังมีพระคาร์ดินัลมีชัยอัครสังฆราชชายพระสังฆราชอีกหลายท่านตลอดจนพระสงฆ์และนักบวชด้วยไปได้กันนี้ก็นักบวชคณะผู้รับใช้ก็เกิดอยู่ที่นี่นะฮะเพราะนั้นเรามาอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่ามีประวัติศาสตร์ทำให้เรา มีพลังว่าโอ้พระเจ้าได้โปรดปรานนะครับจากจุดเล็กๆแห่งนี้ทำให้เกิดอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นสถานที่ก็ดีนะครับและวันนี้ที่สำคัญก็คือพวกเราสละเวลามาเห็นเขาประมาณสัก40ท่าน60ท่านอะไรประมาณนั้น
45ครับ
นะ
45ท่านครับ
45ท่านก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามนะฮะเพราะว่าเราก็
วันนี้หวยออก
เป็นผู้สูงวัยก็อาจจะ
วันนี้หวยออก
บางท่านก็ไม่สะดวกก็แล้วแต่นะครับ พ่อขอพูดอยู่ <coughs> เพราะว่าคุณพ่อบอกให้พ่อพูดประมาณสัก10นาทีนะฮะก็คิดว่าก็หมดไปแล้วนะ
ยังไง ได้ถึง10:30ครับพระคุณเจ้า
โอเค อันดับแรกนะพ่อก็คิดว่า ให้เราเปิดตาดูนะพระศาสนจักรของเราเนี่ยนะ พ่ออยากขอชื่นชมเลยนะที่พระเจ้าทรงส่งองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสมาให้เราเนี่ย พระองค์อายุตั้งเท่าไหร่แล้วใช่ไหม80เท่าไหร่แล้ว85แล้วนะปอดก็เหลือข้างเดียวใช่ไหมใช่ไหมตอนนี้เข่าก็ไม่ดีอีกแล้ว <laughs> ไปไหนต้องถือไม้เท้าแล้วนะแล้วก็ต้องมีรถลิฟต์ยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พระองค์เดินทางทำหน้าที่ของพระองค์ ไม่ท้อถอยนะ ไม่บ่นเลยนะฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะพระสันตะปาปาของเรา แล้วก็องค์กรก็ พระคุณ พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2นะฮะก็พูดง่ายๆว่า ทำงานจน ชราภาพจนป่วย และก็ทรงสิ้นพระชน ในหน้าที่นะฮะไม่ยอมถอย ใครบอกให้ลาก็เลยไม่ลา อยู่ให้สุดไปเลยนะฮะนี่เป็นแบบอย่างนั้นเราก็เห็นตัวอย่างนะฮะ นอกนั้นพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ได้ ให้ความสนใจ วันนี้พ่อจะขอใช้เวลาช่วงนี้ก่อนนะ ก็ขอเอาคำของพระสันตะปาปาที่ได้ตรัสเอาไว้เพื่อเป็นข้อคิดสำหรับเรานะฮะ อันดับแรกท่านก็บอกว่า บ้านผู้สูงวัยนะ ก็ต้องเป็นบ้านที่แท้จริงนะ อย่าให้เป็นคุก ไอ้ความหมายลึกนะฮะ ถ้ามีบ้านผู้สูงวัย ถ้าไม่มีความรัก ความเคารพนะฮะ ความเมตตานะ มันก็เหมือนกับคุกดีๆนั่นแหละนะ เอาไปขังคุกเอาไว้นะฮะ พระองค์ยังบอกว่า โชคดีนะ เป็นสุขนะที่ครอบครัวที่มี ปู่ย่าตายายอยู่ใกล้ๆ เป็นบุญนะ อย่าว่า โอ้โห เป็นภาระนะฮะ เป็นโอกาสทีเดียวแหละ ที่เราจะได้ปฏิบัติตามบัญญัติของพระเจ้านะ จงนับถือบิดามารดานะฮะ และอายุของท่านก็จะยั่งยืนนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งพระองค์ตรัสว่า คนสูงวัยนั้น ก็คือ ผู้ที่เชื่อ แล้วก็ ดำเนิน ต่อไป ดำเนินชีวิตต่อไปเพื่อจะได้บังเกิดผล คือ แต่ละช่วงวัยไม่ว่าเด็กหนุ่ม วัยโตแล้วจนกระทั่งวัยชรานะฮะ ล้วนเป็นพระพรของพระ เพราะฉะนั้น ทุกจังหวะของชีวิตเนี่ยเราสามารถที่จะทำสิ่งที่ดีงามได้นะฮะ นี่พระสันตะปาปาได้ตรัสเอาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้แก่แล้ว คุณพ่อชุนเองมักจะบอกว่าเหลาเลี้ยวอ่ะ เหลาเลี้ยวอ่ะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นส่วนหนึ่งร่างกายมันก็ไปตามวัยนะฮะ แต่ว่าเรายังมีพลังจิตใจยังมีสมองมีความจำที่จะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังๆได้นะครับ เป็นแบบฉบับ เดี๋ยวนี้เขาเน้นเรื่องเป็นตัวอย่างนะฮะ witness นะฮะ อย่างพ่อเนี่ยเป็นเด็กนะ พ่ออยู่บางตาลเนี่ย พ่อเห็นคนชราคนเดียว ในบางตาลนะฮะ ที่ไปเฝ้าศีลทุกบ่าย คือบิดาของคุณพ่อชุนเอง ทุกบ่ายเลยฮะ ไปวัดคนเดียว ไปเฝ้าศีล เนี่ย เรื่องแค่นี้นะ เมื่อพ่ออยู่บางตาลตอนนั้นก็อยู่แค่ปี2ปี แล้วก็พอโตก็ย้ายไปอยู่ห้วยกระบอกนะ พ่อยังจำได้ถึงทุกวันนี้ นี่คือตัวอย่าง ของคนฆราวาสชรา แล้วก็มีความศรัทธาไปเฝ้าศีลทุกวันตอนบ่ายนะฮะ จะเห็นท่านเดินจากบ้านมาเข้าวัดนะครับ เป็นภาพประทับใจ ของผู้สูงวัย ก็อย่าใช้ความรุนแรงนะฮะกับ ผู้สูงวัยความรุนแรงกับผู้สูงวัยถือว่า มันเป็นอะไรที่ไม่งดงามเลยในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ด้วยกันนะฮะ ก็ บางทีบางคนเห็นในคลิปนะฮะ ผู้ชรา ถูกตบถูกตี ถูกด่าถูกว่า ถูกคนใช้ ทอดทิ้งหรือแม้กระทั่งลูกตัวเองโอ้โห ดูแล้วน่าสงสารนะฮะไม่ใช่ สิ่งที่พระเจ้าสอนเรา พระเจ้าก็ทรงเรียกเรานะครับให้รวมและก็ไม่ลืมอย่างที่เมื่อกี้พูดนะฮะ ไม่มีใครไม่เราไม่ละทิ้งกันนะครับ abandon the elderly นะ not abandon the elderly ก็อย่าทอดทิ้งคนชรานะฮะ มันก็ต้องถามพระสังฆราชถามสังฆมณฑลราชบุรี ได้ทอดทิ้งคนชราหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นคำถามที่วันนี้เราต้องตอบและนะถึงเวลาแล้วเพราะว่าประเทศเราเข้าสู่ประเทศของผู้ชราภาพนะฮะ ผู้สูงวัยนั้นก็เป็นเรียกว่าที่เก็บของ ปรีชาญาณเพราะว่าผู้สูงวัยนี้เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เพราะเขาจะรู้นะฮะ ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสามารถที่จะแบ่งปันให้กับเราได้นะฮะ แล้วก็ สังคมที่ สอนเรานะฮะ ให้ เพิกเฉยต่อผู้สูงวัย ก็เป็นจะเหมือนกับโรคร้ายนะฮะเป็นโรคร้าย สังคมปัจจุบันเขาก็มองใคร ทำเงินไม่ได้ คนนั้นก็ไร้ค่า เด็กเด็กเกิดมาไม่มีประโยชน์ในลักษณะทำเงินได้ก็ไม่สนคนป่วย เป็นคนที่มีแต่ใช้เงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ควรจะกำจัดออกจากโลกวิภัยนะ คนป่วยยกตัวอย่างกรณีโควิดอย่างเงี้ย เขาจะเลือกในเมื่อมันมีหลายคนใช่ไหมเขาก็เลือกคนที่ทำงานได้เขารักษาส่วนคนที่ชราก็ปล่อยไว้แล้วแต่ รักษาได้ก็รักษาไม่ได้ก็ ปล่อยให้ไปอย่างนี้พระสันตะปาบอกไม่ได้นะฮะไม่ได้ อีกข้อหนึ่งก็คือว่า มันจะอ่อนแอหรือมันจะเรียกว่า บาดเจ็บยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่สำคัญนะฮะถ้าหากว่าเราเนี่ยรู้สึกว่ามีคนรักเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงวัยนี่นะฮะอาจจะทนอาจจะแต่ว่าถ้าเกิดมีความรู้สึกว่ามีคนรักเรา สังเกตได้เวลาที่พวกเราไปเยี่ยมพักคนชราเนี่ยฮะ ผมได้ยินนะคุณเชษฐ์เล่าให้ผมฟังบ่อยนะถ้าไปบ้านคนนู้นคนนี้นะฮะไปช่วยอะไรต่างๆปรากฏว่าเอ๊ะไม่ใช่คนชรามีความสุขนะเขามีความสุข แต่ว่าเราที่ไปเยี่ยมก็มีความสุขด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่ เล็กๆน้อยๆจากองค์สมเด็จพระสันตะปาปานะครับ ทีนี้เราก็ฟังมาเยอะแล้วแล้วก็รู้ด้วยว่าต้องดูแลนะพอเองเวลาประชุมเนี่ย ขอโทษที่ต้องเอ่ยนามนะฮะเพราะไม่ได้ตั้งใจว่าทำให้เสียนะฮะ คุณพ่อสลาวินของเรานี่ก็พูดอยู่เรื่อยๆนะฮะบอกว่าเอ๊ะบ้านพักคนชราหรือว่าการดูแลคนชราของสังฆมณฑลของเราเนี่ย ไปถึงไหนแล้วนะฮะ ได้เสกศิลาฤกษ์เอาไว้ประมาณ10 ปีแล้วมั้งนะฮะดีนะมันเป็นหินอ่อน <laughs> มันไม่เน่าไม่เสียนะปี 2000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
เราเสกเอาไว้ยังอยู่เนี่ยยังอยู่แต่บ้านก็ยังไม่เกิดเลย
ที่พระเมตตา
นะ ไม่เกิดเทียบกับ คุณลุงอะไรที่อยู่ วัดเพลงอ่ะ ลุง ที่อยู่ตรงเนี้ย ลุงสนิทเนี่ยนะ ลุงสนิทเนี่ยผมเคยไปตั้งแต่แกนวด พี่เป็ดเขาแนะนำผมบอกว่าเมื่อยยังมาเจ็บจะปวดงี้ใช่ไหมโอ้ไปหาหมอสนิทนู่นผมก็ไป ไม่เห็นมีอะไรเลยตอนนั้นนะมีคนไม่กี่คนนอนอยู่โอ้โหเดี๋ยวนี้ไปหมอสนิทมี ใหญ่โต ถามว่าเอ๊ะเขาเป็นฆราวาส ไม่ได้มีคนร่ำรวยไม่มีทรัพย์สินอะไร ทำไมเขาถึงทำได้ใจกล้าขนาดนั้นไอเรานี่เป็นสถาบันนะ มีโรงเรียนมีวัดมีสัตบุรุษมีชมรมผู้สูงวัยมีชมรมอะไรเวชบุคคล เราก็ สงสัยจะต้องปลดหัวหน้าออกแล้วมั้งเนี่ย
อืม ฮะ
ก็เลยยังคิดนะ
หัวหน้านี่เพิ่งมาครับ
ว่าก่อนจะสิ้นใจนี่ต้องทำนะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จให้ได้นะฮะ ทำบ้านพักไอ้คนงานยังทำได้เลยนะ10 กว่าห้อง20 ห้อง30 ห้องทำได้ แต่ว่าผู้สูงวัยทำไมทำไม่ได้นะอันนี้ก็เลยคิดว่าก่อนตายต้องทำให้ได้นะพ่อ สลาวินช่วยกันหน่อยนะก็อาจจะช่วยกันคิดช่วยกันทำนะเพราะพ่อมันมีงานหลายด้านก็คิดว่าบางด้านนี้ถ้าพวกเราเข้มแข็งนะเราน่าจะมีนะเพราะว่าไปเยี่ยมตามวัดต่างๆก็ผู้สูงวัยก็มากขึ้น เป็นต้นที่พ่อคิดนะฮะ บิดามารดาของพระสงฆ์นักบวชเนี่ย เขาสละชีวิตเพื่อทำงานรับใช้พระศาสนจักรแต่ว่าทางบ้านบางที ไอ้เขาจะไปเยี่ยมอยู่บ้านก็ไม่ได้ นะแล้วพ่อแม่เขาจะทำยังไงอะนะ นอกจากพระเจ้าเลี้ยงดู นะพระเจ้าก็คงจะต้องดลใจพระสังฆราชอย่างน้อยก็คิดถึงบิดามารดาของพระสงฆ์นักบวชชายหญิงนะครับซึ่งถูกทอดทิ้งเหมือนกันนะฮะให้เขามาอยู่ใกล้ๆ ได้อยู่กับวัดได้อยู่กับพระสงฆ์ ได้อยู่ด้วยกันมีกิจกรรมด้วยกันมีงานทำอะไรบางที่ทำได้ คิดว่าจะเป็นที่ ที่เขามีความสุขในบั้นปลายของชีวิตสมกับที่เขาได้ทำคุณงามความดีมาตลอด ทีนี้ การไปเยี่ยมเยียนนะ คณะคามิเลียนเนี่ยเขาทำ ลูกศิษย์พ่อเนี่ยทำคือเขาไม่มีแบบสถาบันแต่เขาไปเยี่ยมตามบ้านนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะฮะผมก็คิดว่าสังฆมณฑลของเราในวันเหล่านี้นะนอกจากฟื้นฟูชีวิตของเราให้มีพลังแล้วเนี่ยพ่อก็คิดว่าเราก็คงจะมีพลังในการที่จะเลือกทำในสิ่งที่ทำได้เพื่อ ความดีของผู้สูงวัยในสังฆมณฑลของเรา นะครับเอาละครับขอบคุณในคำภาวนาขอบคุณในกำลังใจที่เราไม่ทอดทิ้งกันนะฮะ พ่อเองเนี่ยก็ยืนอยู่บนนี้ได้นะฮะ7 ปีที่พ่อเป็นมะเร็งนะฮะ หัวใจก็ทำบอลลูนมาแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็อะไร ไอ้ลูกหมากนะลูกหมากก็เสียไปแล้วตัดไปแล้วนะฮะ มะเร็งก็เป็นถึง3ที่แล้วนะฮะที่ที่4ยังไม่รู้นะฮะ <laughs> แต่ ที่พูดนี้ก็ไม่ได้พูดเพื่ออะไรนะฮะให้เห็นว่า พลังของภาวนาการภาวนาช่วยเราได้มากนะครับ พอนิกรก็มาจากเขมรนะฮะเจอหน้าผมก็ดูยังดีอยู่นี่ เขาบอกเลยเนี่ยพระเจ้าอยู่ได้เพราะคำภาวนานะบอกใช่ ผมไม่เถียงนะฮะพอบ่าย3 โมงพ่อก็สวดพระเมตตาแล้วทุ่มหนึ่งพ่อก็สวดวัดแม่กลอง <laughs> ยังมีใครยังไม่กลองนะ
พระปิยะ
เราก็อยู่ด้วยกันนะสวดรูปคำนะฮะ หลานๆก็กอดนะ ผัดกันกอด พอสัก 2 ทุ่มครึ่งพ่อก็สวดคนมาลีนะฮะทุกวันคนมาลีตัวนี้เมื่อคืนนี้ เกือบ90นะเกือบ90คนนะ87ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็สวดกันอย่างเงี้ยผมพ่อถึงว่าวันวันหนึ่งพ่อก็อยู่กับการสวดภาวนาจึงมีกำลังนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราไม่ถูกทอดทิ้งแน่นอนนะฮะผู้สูงวัยพระสัจจักรก็สอนเราพระสันตะปาปาก็เป็นแบบอย่างให้กับเราและพระเยซูเจ้าก็สนใจคนแก่คนชราคนเจ็บนะฮะเพราะฉะนั้นเราศิษย์พระคริสต์นะครับเราก็ต้องติดตามพระองค์ไปเช่นเดียวกันนะครับก็ ทำหัวข้อของเราก็คืออาจารย์ธัญญาคือวันนี้ครับ
ผู้สูงวัยราชบุรี
ผู้สูงวัยราชบุรี
ไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน
ก้าวเดินไปด้วยกัน
แล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันอ้าวพวกเราพร้อมๆกันนะ1 2 3ผู้สูงวัยราชบุรีไม่ทิ้งกัน ก้าวเดินไปด้วยกัน สา ธุ พระคุณเจ้า
นมัสการเรียนเชิญพระคุณเจ้านั่งครู่หนึ่ง
เจ้าปัญญาคุณพ่อ รัชนัย นะครับ อาจารย์เชษฐ์อาจารย์ธัญญา บรรดาคุณพ่อไพศาลด้วยนะครับแล้วก็ ผู้จัดการบ้านด้วยนะครับ น้องโน้ตคุณพ่อตุ่นอธิการบ้านที่รับรองเราแล้วก็พี่น้องชมรมผู้สูงอายุทุกท่าน ก็ดีใจนะครับที่พระคุณเจ้ามาวันนี้แล้วก็อยู่กับชมรมผู้สูงอายุแล้วผมก็ได้ยินหลายคำที่น่าสนใจเช่น พอเมื่อชราก็เริ่มอ่อนแอใช่ไหมครับแล้วก็แบบกลัวถูกทิ้งได้ยินคำว่าเราไม่ทิ้งกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดีใจที่พระคุณเจ้าพูดถึงพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสันตะปาปาบอกเอาไว้ว่า elderly must be loved and honored บอกผู้สูงอายุเนี่ยจำเป็นต้องได้รับความรักแล้วก็ การเคารพให้เกียรติ แล้วก็มั่นใจได้ว่าที่ทางชมรมผู้สูงอายุเชิญพระคุณเจ้าปัญญามาในวันนี้ในฐานะพระสังฆราชประมุขสังฆมณฑลเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวซึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่ แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะความรักที่ทางชมรมผู้สูงอายุมีต่อพระคุณเจ้าแล้วก็เป็นเพราะความเคารพรักการให้เกียรติกับพระคุณเจ้าที่เชิญพระคุณเจ้ามาในวันนี้แล้วก็เชื่อแน่ว่าที่พระคุณเจ้ามา ก็ส่วนหนึ่งมาในฐานะพระสังฆราชประมุขสังฆมณฑล แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มาด้วยความรัก ต่อผู้สูงอายุแล้วก็ให้เกียรติกับบรรดาฆราวาสชมรม ผู้สูงอายุผมคิดเช่นนั้นเรามากันด้วยความรักและการให้เกียรติกันเราไม่ได้มาในฐานะในหน้าที่ก็มีแต่ความรักและการให้เกียรตินั้นทำให้เรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยปรบมือให้พระเจ้าเลยครับ และพระสันตะปาปาก็บอกอีกว่า Old age a time to find strength in frailty ก็คือ ในวัยสูงอายุเนี่ยเป็นวัยที่ต้องค้นหาความเข้มแข็ง ในความ อ่อนแอ เพราะว่าทางกายภาพเนี่ยทรุดโทรมลงเรื่อยๆ สายตาเริ่มมองไม่เห็นหูเริ่มไม่ค่อยได้ยินเท้าเดินไม่ค่อยไหว เราก็คิดว่าเราอ่อนแอแต่พระสันตะปาปาบอกว่านี่คือเวลาที่เราค้นพบความเข้มแข็งแล้วก็ค้นพบได้อย่างไร นักบุญเปาโลบอกเอาไว้ ในฟิลิปปีบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็เข้มแข็งเมื่อนั้น และบอกไว้ในโครินธ์ด้วยว่าข้าพเจ้าไม่มีเรื่องใดโอ้อวดนอกจากเรื่องของความ อ่อนแอข้าพเจ้าโอ้อวดได้แต่ความอ่อนแอและมีกางเขนของพระคริสตเจ้าเท่านั้น นี่คือสิ่งที่นักบุญเปาโลบอกและนักบุญเปาโลบอกว่าแม้โดนดูถูกก็ ยินดีเพราะในความอ่อนแอนี้ข้าพเจ้าค้นพบพระคริสตเจ้า ที่ดำรงอยู่ในตัวข้าพเจ้า ก็อยากให้ ทั้งที่พระสันตะปาปาได้พูดไว้ พระวาจาที่นักบุญเปาโล ได้กล่าว แล้วก็หัวข้อในวันนี้ที่บอกว่า ผู้สูงวัยเราไม่ทิ้งกัน รวมทั้งการมาของ สมาชิกชมรม แล้วก็พระคุณเจ้านั้นให้เห็นภาพว่า เรามาเพราะเราไม่ทิ้งกัน เรามาด้วยความรักและการให้เกียรติกัน จริงๆ และที่พระคุณเจ้าได้พูดถึงเรื่อง ผู้สูงอายุ อันนี้ขออนุญาตแตะตรงนี้นิดนึง ว่าอะไรครับ ผมก็ไม่อยากเห็นว่าให้วันนี้เราอยู่ด้วยกัน วันต่อมาเอ้าคนนี้หายไป คนนู้นหายไปเอ๊ะไปอยู่ตรงไหน ไปอยู่มุมไหนของบ้านของโลกของราชบุรียังไม่ได้ตายนะ บางทีเนี่ยพอเมื่อเราชราเนี่ยเราไม่มาไม่ได้ใช่ไหมครับเราไม่ได้เจอกันนะ เราไปอยู่บ้าน ขาดการติดต่อ เอ๊ะบางทีพ่อไปส่งศีลหรือเปล่า มาเจออีกทีหนึ่งอ้าว เข็นมาแล้ว เข้าวัดแล้วเราไม่อยากเห็นภาพแบบนั้น ที่ต่างประเทศ หรือว่าที่ทางพระศาสนาจักรพยายามเน้นก็คือว่า ขออนุญาตใช้เวลานิดนึงนะครับพระคุณเจ้า ในประมาณ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ย โลกอันเนี้ยบอกอุตสาหกรรมมันเกิดหนักใช่ไหมครับ ทำ business ใช้พลังงานแล้วก็เลยเกิดกันเยอะ พอเกิดกันเยอะเนี่ยโอ้โหวัยรุ่นเยอะมากเลย ในสมัยนู้นไปดู100 ปีที่แล้วเลยครับ ที่เกิดเครื่องจักรไอน้ำอุตสาหกรรมฝรั่งเศสเนี่ย ทำไมถึงต้องมีพ่อบอสโกขึ้นมา ก็เพราะว่ามันมีแรงงานเยาวชนเยอะ แรงงานถูกเอาไปทำงานไม่ได้เรียนหนังสือเป็นนักการพิบาลใช่ไหมครับ เกิดพ่อบอสโก เกิดนักบุญลาซาน เพื่อเอาเด็กมาอบรมมาดูแลให้อยู่กับพระเจ้า แต่ในยุคหนึ่งที่ โลกมัน ถึงวัฏจักรเวลาที่คนรุ่นนั้นมันแก่ชราแล้ว โลกไม่ต้องการใช้คนเพื่อทำงานอีกแล้ว เพราะโลกมีเทคโนโลยี โลกมี AI คนนั้นก็เลยถูกลดค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะพอเมื่อคนแก่ลงอย่างที่พระคุณเจ้าบอกว่า พอแก่แล้วแบบ ป่วยแล้วไม่สบายแล้ว โลกก็มองว่ามันไม่มีคุณค่า แต่พระสันตะปาปากลับบอกว่านี่คือสิ่งที่มีคุณค่าที่ยังคงอยู่ เมื่อเราตัดภาพกลับมาเห็นว่าเมื่อคนสูงอายุมากขึ้น เพราะฉะนั้น พระศาสนาจักรไม่อยากให้ผู้สูงอายุถูกทิ้ง มันก็มีความคิดเรื่อง Catholic Community ว่าทำไงเมื่อเขาแก่ไปแล้วเขายังอยู่กับ พระศาสนาจักร เมื่อเขามาวัดไม่ได้ทำไงให้เขามาอยู่ด้วยกัน เพื่อที่พระสงฆ์ยิ่งเหลือน้อยลง ยิ่งพระสงฆ์เหลือน้อยจะออกไปทำงานพิบาลก็น้อยทำไงให้คนเหล่านี้ได้อยู่ด้วยกัน ให้พระสงฆ์มาอยู่ด้วยกัน ทั้งพระสงฆ์ชรา ทั้งสัตบุรุษ ทั้งพระสังฆราช และเกิดการอภิบาลทำให้พระเจ้านั้นประทับอยู่ กับประชากรของพระองค์จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรไม่ทราบต้อง นะครับเป็นเรื่องของอนาคต แต่สุดท้ายต้องขอบคุณพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ อยากจะให้บทเพลงในวันนี้ โปรดให้ลูกเชื่อ นะครับ ได้มอบให้พระคุณเจ้านะครับ ก็โปรดให้พระคุณเจ้านั้นได้มีความเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงอยู่ ให้รู้ว่ามีพระองค์อยู่ข้างกาย